สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ฉลาดในวัยชราวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมก้าวเข้าสู่โลกของผลไม้ที่ไม่ได้เป็นแค่อาหาร แต่เป็นกุญแจสำคัญในการดูแลสุขภาพ ให้แข็งแรงยืนยาวเมื่อร่างกายของเราย่างเข้าสู่วัย 60 ปีขึ้นไปการเลือกกินอาหารที่เหมาะสม จึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยอีกต่อไป เพราะทุกคำกัดที่เราทานเข้าไปสามารถสร้างความแตกต่างให้กับหัวใจสมองกระดูก และระบบย่อยอาหารได้อย่างมหาศาลในคลิปนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ4ผลไม้มหัศจรรย์ที่ช่วยบำรุงร่างกายในทุกมิติเริ่มตั้งแต่แอปเปิลผลเล็กๆที่คอยปกป้องหัวใจช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและส่งเสริมการทำงานของหลอดเลือดจนถึงอะโวคาโด เนื้อครีมที่อัดแน่นด้วยไขมันดีมอบพลังงานให้สมองลดการอักเสบในข้อและเสริมสร้างความแข็งแรง ให้กระดูกนอกจากนี้เรายังจะพาคุณไปค้นพบพลังแห่งมะละกอผลไม้สีทองที่อุดมด้วยเอนไซม์ย่อยโปรตีนพาปีเอนช่วยบรรเทาอาการท้องอืดท้องผูกและสิวในระบบย่อยอาหารพร้อมวิตามินซีวิตามิน A และวิตามิน E ที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันปกป้องผิวพรรณและต้านการอักเสบสุดท้าย เราจะสรุปวิธีนำผลไม้ทั้ง4ชนิดมารวมกันเป็นเมนูง่ายๆสำหรับทุกเช้าเพื่อสร้างพลังชีวิตให้คุณเริ่มต้นวันที่สดใสและมั่นใจไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงวัยไหน การเลือกผลไม้ที่เหมาะสมคือการให้ของขวัญเพื่อดูแลตัวเองวันนี้เราพร้อมแล้วไปดูกันเลยว่าผลไม้ชิ้นโปรดเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงสุขภาพคุณได้อย่างไร โต๊ะอาหารแต่สำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุมากกว่า 60 ปีผลไม้นี้ซ่อนอันตรายที่ลึกซึ้งและถูกประเมินต่ำไว้เบื้องหลังความน่ากินที่ชุ่มฉ่ำมีภัยชีวเคมีที่มีคนพูดถึงน้อยมาก ภัยที่แอบแฝงและรบกวนยาที่ช่วยให้หัวใจเต้นอย่างต่อเนื่องความดันโลหิตคงที่และช่วยควบคุมความวิตกกังวลเกรปฟรุตมีสารประกอบชนิดหนึ่งที่ยับยั้งเอนไซม์สำคัญในตับชื่อ CYP3A4 ซึ่งทำหน้าที่ย่อยสลายยาที่ผู้สูงอายุมักใช้กันมากมายเมื่อเอนไซม์นี้ถูกยับยั้ง ยาที่คุณกินเข้าไปอาจสะสมในกระแสเลือดจนระดับสูงเป็นอันตรายเหมือนแม่น้ำที่ถูกกั้นไม่ให้ไหลผลที่ตามมาอาจรุนแรงมากกล้ามเนื้อสลายตัวจากการใช้ยาลดไขมันปัญหาการเต้นของหัวใจรุนแรงเลือดออกมากจากยาต้านการแข็งตัวของเลือดหรือฤทธิ์ยาระงับความวิตกกังวลที่แรงขึ้นสำหรับผู้ที่ต้องพึ่งพายาเหล่านี้เพื่อความอยู่รอดผลไม้ที่ดูเหมือนมีประโยชน์นี้อาจกลายเป็นฆาตกรเงียบความน่าสลดใจคือผู้สูงอายุมากมายไม่รู้เรื่องนี้พวกเขากินเกรปฟรุตตอนเช้าแล้วกินยา หลังอาหารโดยไม่เชื่อมโยงเหตุการณ์จนต้องถูกส่งโรงพยาบาลฉุกเฉินบางคนไม่ทันได้เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่คือราคาที่ต้องจ่ายเมื่อเชื่อในสิ่งที่ดูดีโดยไม่รู้ความจริงนี่ไม่ใช่เรื่องของความกลัวโดยไร้เหตุผลแต่มันคือปัญญาจากประสบการณ์เกรปฟรุตไม่ใช่ผลไม้ชั่วร้ายโดยธรรมชาติแต่สำหรับผู้สูงอายุที่กินยาซึ่งรวมถึงชาวอเมริกันกว่า 70% ที่อายุมากกว่า 65 ปีมันเสี่ยงเกินไปที่จะกินมีผลไม้อื่นที่ปลอดภัยกว่าให้เลือกโดยไม่ต้องเสี่ยงกับหัวใจตับหรือชีวิตแต่ถ้าเกรปฟรุตที่สดใสและดูน่ารักแบบนี้ สามารถซ่อนอันตรายที่เห็นได้ชัดแล้ว ผลไม้อื่นใดอีกที่อาจแสร้งปลอดภัย แต่กลับทำร้ายสุขภาพเรา โดยเงียบๆมาดูผลไม้ชนิดต่อไปกันมันเล็กหวาน และเป็นพิษถ้ากินมากเกินไปหากคุณยังดูอยู่ และเห็นว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์เลข1ด้านล่าง เพื่อบอกว่าคุณติดตามอยู่ตอนนี้ไปต่อที่ข้อ 2 เชอรี่ 2 ลูกหวานแต่เป็นอันตรายสำหรับโรคข้ออักเสบและเบาหวานเชอรี่เล็กมากหวานมาก และดูไร้พิษภัยหลายคนคิดถึงช่วงฤดูร้อนของพายสดที่วางไว้บนขอบหน้าต่างถ้วยเชอรี่ในปิกนิก และความรู้สึกดีเมื่อเมล็ดหลุดออกมาแต่เมื่อ เราแก่ตัวสิ่งที่เคยเป็นขนมหวาน อาจกลายเป็นการทำร้ายสุขภาพโดยเงียบๆ เพราะเชอรี่โดยเฉพาะเมื่อกินในปริมาณมาก หรือในรูปแบบเข้มข้น เช่นน้ำผลไม้ ผลไม้แห้ง และน้ำเชื่อมมีน้ำตาลธรรมชาติสูงมากเชอรี่หวาน1ถ้วยมีน้ำตาลเกือบ 20 กรัมสำหรับร่างกายที่อายุน้อยกว่า และมีระบบเผาผลาญที่เร็วและการตอบสนองอินซูลินที่มั่นคงอาจไม่เป็นเรื่องใหญ่ แต่สำหรับผู้สูงอายุที่เป็นเบาหวานชนิดที่ 2 มีภาวะก่อนเบาหวานหรือแม้แต่ภาวะดื้อต่ออินซูลินที่ยังไม่ถูกวินิจฉัยน้ำตาลนี้ เหมือนคลื่นที่กระแทกสู่กระแสเลือดทำให้ระดับน้ำตาลพุ่งขึ้น จนทำลายอวัยวะทีละน้อย และทำให้เหนื่อยล้าสับสนและอ่อนแอ และอันตรายไม่ได้หยุดแค่น้ำตาลเชอรี่มีความเป็นกรดตามธรรมชาติ และสำหรับผู้สูงอายุที่มีการอักเสบโรคข้อหรืออาการปวดข้อกรดนี้อาจทำให้อาการแย่ลง ใช่เชอรี่สดมีสารต้านอนุมูลอิสระ แต่เมื่อบริโภคมากเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรูปแบบแปรรูปกรดและน้ำตาลที่มีอยู่กลับกลายเป็นผลร้ายสิ่งที่คุณหวังว่าจะบรรเทาร่างกาย อาจกลายเป็นสิ่งที่ทำให้อาการปวดแย่ลง และราคาที่ต้องจ่ายคือความเสียหายที่ค่อยๆเกิดขึ้น คุณอาจไม่รู้สึกทันทีแต่การอักเสบที่เข่าทำให้การเดินตอนเช้าพังระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งจนมึนงงคืนนอน ไม่หลับจากข้อบวมทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกันถ้วยเชอรี่ที่กิน ด้วยความหวังดีกลายเป็นตัวกระตุ้นความเจ็บปวดความไม่มั่นคง และความเสียหาย ในระยะยาวมันช่างเจ็บปวดเพราะเชอรี่ดูปลอดภัยแต่ความจริงคือเมื่อเราแก่ตัวแม้ความหวานก็ต้องตั้งคำถาม และถ้าผลไม้เล็กๆเหล่านี้ทำลายสมดุลของคุณได้รุนแรงขนาดนี้ลองจินตนาการดูว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อระดับโพแทสเซียมของคุณสูงเกินควบคุม จากผลไม้ที่พบบ่อยกว่าที่ผู้สูงอายุมักกินทุกวัน โดยไม่คิดมาก3กล้วยโพแทสเซียมเกินไปก็เป็นอันตรายตลอดชีวิตของเรากล้วยถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของสุขภาพที่เรียบง่ายสะดวก และเต็มไปด้วยโพแทสเซียมเราถูกสอนว่ากล้วยช่วยลดตะคริว เพิ่มพลังงานและดีต่อหัวใจ และสำหรับร่างกายที่อายุน้อยกว่านั่นอาจเป็นความจริงแต่เมื่อเราแก่ตัวร่างกายของเรา ไม่ได้ย่อยสลายสารอาหารเหมือนเดิม และสิ่งที่ดีเกินไปก็กลายเป็นภัยแอบแฝงกล้วยมีโพแทสเซียมสูง ใช่แต่สำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่มีไตอ่อนแอมีปัญหาหัวใจ หรือใช้ยาลดความดันเช่น inhibitors หรือยาขับปัสสาวะที่ช่วยเก็บโพแทสเซียมโพแทสเซียมนี้อาจสะสมในร่างกาย จนเป็นอันตรายไตที่เคยทำงานดีค่อยๆช้าลง และโพแทสเซียมส่วนเกินนี้ไม่ถูกขับออกจากร่างกายตามปกติแต่มันสะสมอยู่ในระบบเล็ดลอดเข้าสู่กระแสเลือดของคุณ จังหวะการเต้นตามธรรมชาติของหัวใจถูกรบกวนกล้ามเนื้อหดตัวได้ไม่เต็มที่ และแม้แต่ความชัดเจนในสมองก็พร่ามัวภาวะที่เรียกว่าโพแทสเซียมในเลือดสูง หรือไฮเปอร์คาลีเมียอาจไม่เคยปรากฏเป็นข่าวใหญ่ แต่ปีหนึ่งส่งผู้สูงอายุนับพันคนเข้าแผนกฉุกเฉิน ได้กล้วยเพียงหนึ่งผลเกินไปในสัปดาห์เดียว อาจเพียงพอให้เกิดอันตรายคุณอาจรู้สึกใจสั่นขาอ่อนแรง หรือเหมือนมีอะไรผิดปกติแต่เมื่ออาการปรากฏขึ้นความเสียหายอาจเกิดไปแล้ว และสิ่งที่ต้องจ่ายผลไม้ที่ควรบำรุงกลับกลายเป็นสิ่งที่เสี่ยง พลิกความสมดุลพลังงานหรือแม้แต่ชีพจรของคุณผู้สูงอายุมักไม่เคยสงสัย ถึงกล้วยมันดูเรียบง่ายสุขภาพดีเกินไปแต่ความเรียบง่ายอาจหลอกลวง โดยเฉพาะเมื่อระบบภายในอ่อนแอกว่าที่เห็นภายนอก ดังนั้นก่อนหยิบกล้วยถัดไปถามตัวเองว่านี่คือสิ่งที่ร่างกายต้องการจริงหรือเป็นเพียงสิ่งที่คุ้นเคย เพราะบางครั้งอันตรายไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เรากลัวแต่ในสิ่งที่เราคิดว่าไม่มีพิษภัย และนั่นเป็นความจริงยิ่งกว่าผลไม้ที่ปิดบังตัวตนว่าดีต่อสุขภาพ ผลไม้แห้ง4ชนิดระเบิดน้ำตาลแฝงตัวในถุงขนมเล็กน้อย แต่อันตรายเกรปเชอรี่พุทราลูกเกดแอปริคอตแห้งแครนเบอรี่เราเห็นคล้าในมิกถั่วโรยบนโจ๊กหรือวางในห้องรับรองคลินิกเป็นทางเลือกสุขภาพแต่สำหรับผู้สูงวัยผลไม้แห้งเหล่านี้มักซ่อนความจริงเมื่อใต้ผิวแห้งกรอบพวกมันคือระเบิดน้ำตาลระดมสมรรถภาพหลายคนไม่รู้ว่าเมื่อผลไม้ถูกตากแห้งน้ำระเหยหายไปแต่ความหวานยังอยู่เข้มข้นขึ้นในคำกัดเดียว กำมือลูกเกดดูไร้เดียงสาแต่เทียบเท่ากับองุ่นทั้งหวีโดยไร้กากใยไร้ความชุ่มชื้น และรวบรวมความหวานไว้ทั้งหมดยิ่งกว่านั้นผลไม้แห้งส่วนใหญ่ในร้านยังเคลือบน้ำตาลเพิ่มหรือบำรุงด้วยซัลไฟต์ซึ่งยิ่งกระตุ้นหืดไมเกรนและการอักเสบในลำไส้สำหรับเราในวัย 60 ขึ้นไปโดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวานความดันสูงหรือย่อยอาหารวัยขนมเล็กๆเหล่านี้สามารถสร้างหายนะเงียบ พวกมันก่อให้เกิดน้ำตาลในเลือดพุ่งปวดท้องท้องอืดและแย่ที่สุดคือให้ความรู้สึกว่ากำลังเลือกสิ่งที่ฉลาดแต่ร่างกายต้องจ่ายค่าปรับเงียบนั่นคือความเสียหายช้าๆจากขนมที่ดูสุขภาพดีมันคือการเพิ่มขึ้นของน้ำตาลที่บั่นทอนหัวใจอาการย่อยไม่พังผืดที่รบกวนการนอนและพลังงานตกหลุมจากน้ำตาลผลไม้แห้งอาจเหมือนมิตรแต่สำหรับผู้สูงอายุมันกลายเป็นโจรเงียบที่ค่อยๆยึดสบายความสมดุลและความเสถียรทางเมตาบอลิซึม ดังนั้นเราต้องเรียนรู้จะตั้งคำถามไม่ใช่แค่สิ่งที่หวานแต่ว่าถูกบรรจุและแปรรูป ให้ดูดีแต่ทำร้ายอย่างที่ผลไม้บางชนิดแห้งแล้วหลอกลวงรสเดิมยังทั้งสดทั้งเต็มยังเป็นยาที่ร่างกายปรารถนา ถึงเวลาหันไปสู่ความหวังผลไม้ที่ฟื้นฟูปกป้องและมอบพลังแม้ในวัย 60 70 และมากกว่านั้นควรกินอะไรทุกสัปดาห์เพื่อความเฉียบคมแข็งแรงและมั่นคงเริ่มต้นด้วยผลเล็กสีน้ำเงินที่อาจช่วยรักษาความจำคุณ 1. บลูเบอรี่ผู้พิทักษ์สมอง มีเวทมนต์เงียบๆในบลูเบอรี่ผลจ้อยตัวเล็กไม่ได้สะดุดตาเหมือนผลไม้ฉูดฉาดแต่ภายในเบอรี่แต่ละผลคือของขวัญอันทรงพลังของธรรมชาติโดยเฉพาะกับคนที่กำลังก้าวเข้าสู่บทต่อไปของชีวิตเมื่อความจำค่อยๆเลือนและความชัดเจนบ่ายเบี่ยงบลูเบอรี่ให้ความหวังไม่ใช่แค่ความสบายใจแต่คือการปกป้อง วิทยาศาสตร์ยืนยันสิ่งที่หลายคนรู้สึกมานานอาหารกำหนดความคิดความจำและอารมณ์ในบรรดาผลไม้ที่ศึกษาสมองบลูเบอร์รี่คือที่หนึ่งอุดม ด้วยแอนโทไซยานินสารสีฟ้าเข้มที่ไม่เพียง ให้สีแต่ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ข้ามกำแพงเลือด สมองลดการอักเสบปรับการสื่อสารระหว่างเซลล์สมองและป้องกันความเครียดออกซิเดทีฟที่กัดกร่อนความจำและหน้าที่สมองเรื่อยๆ การกินบลูเบอร์รี่เป็นประจำเชื่อมโยงกับการเสื่อมช้าของสติปัญญาการตัดสินใจดีขึ้น และความเสี่ยงโรคอัลไซเมอร์ต่ำลงสำหรับผู้สูงวัยนี่ไม่ใช่เพียงคำสัญญาแต่คือเส้นชีวิตมอบเวลาจดจำชื่อคนที่รักช่วงเวลาชัดเจนในยามเช้า และความเป็นอิสระเมื่อสำคัญ แต่ความงดงามของบลูเบอร์รี่ไม่ได้อยู่แค่สมองมันยังช่วยควบคุมความดันปกป้องหัวใจ และน้ำตาลต่ำเหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานและความเสี่ยงหลอดเลือดระบบหัวใจครึ่งถ้วยทุกวันใส่ ในโยเกิร์ตข้าวโอ๊ตหรือลูกเดียวเปล่าๆก็สร้างความแตกต่างในโลกแห่งยาเม็ด และใบสั่งแพทย์บางครั้งเราลืมว่ายาที่ทรงพลังที่สุดงอกจากดินบลูเบอร์รี่พิสูจูแล้ว มันไม่เพียงบำรุงแต่ปกป้อง ฟื้นฟูและถนอมสิ่งสำคัญที่สุด สมองของคุณ และถ้าบลูเบอร์รี่ช่วยความจำลองจินตนาการว่า ผลแอปเปิลกรอบกากใยสูงจะช่วยปกป้องหัวใจอย่างไรทำไมวันละลูก จึงอาจช่วยลดการพบหมอได้จริง 2. แอปเปิลวีรบุรุษเส้นใยเพื่อหัวใจ มีปัญญาในสุภาษิตกินแอปเปิลวันละลูกหมอห่างไกล แม้ฟังดูเรียบง่ายโบราณนักแต่ความจริงซ่อนอยู่ในผลธรรมดานี้ยิ่งสำหรับวัย 60 ขึ้นไปเมื่อหัวใจต้องการการดูแลย่อยอาหารเริ่มอ่อนไหว และร่างกายเรียกร้องความสมดุลแอปเปิลให้การปกป้องอันทรงพลังในรูปธรรมดาที่สุด แอปเปิลอุดมด้วยเส้นใยละลายน้ำ โดยเฉพาะเพคติน ช่วยดักจับคอเลสเตอรอลในระบบย่อยและขับออกก่อนเข้ากระแสเลือดสำหรับผู้สูงอายุนั่นหมายถึงการลด LDL หรือไขมันเลว ลดความเสี่ยงหัวใจวายและอัมพาต โดยไม่ต้องพึ่งยาเพิ่มเติม แอปเปิลยังมีแคลอรี่ต่ำน้ำตาลน้อย เป็นขนมทดแทนที่ควบคุมน้ำตาลในเลือด และรักษาน้ำหนักให้เหมาะสมทั้งสองปัจจัยสำคัญสำหรับสุขภาพหัวใจ และข้อในวัยสูง แต่แอปเปิลไม่ได้แค่ปกป้องหัวใจเส้นใยยังส่งเสริมระบบย่อยล้างท้องผูก ซึ่งพบมากเมื่อเราอายุขึ้น และสารต้านอนุมูลอิสระ ในเปลือกควอซิตินฟลาโวนอยด์ช่วยต้านการอักเสบส่งเสริมสุขภาพโดยรวมแม้ลดความเสี่ยงมะเร็งบางชนิด และโรคทางระบบประสาท และที่สำคัญแอปเปิลคุ้นเคยหลายคนระลึกถึงฤดูเก็บเกี่ยวพายโฮมเมด และความสุขเรียบง่ายของคำกรอบในวันหนาวมันคือความสบายใจ และโภชนาการทั้งร่างกาย และจิตใจผลไม้หนึ่งชนิดเข้าถึงง่ายแต่เปลี่ยนสุขภาพคุณได้ลึกซึ้ง ใช่แอปเปิลหนึ่งลูกต่อวันจริงๆ สามารถสร้างความแตกต่างได้ ไม่ใช่แค่สิ่งที่มันให้แต่รวม ถึงสิ่งที่ช่วยให้ร่างกายของคุณหลีกเลี่ยงได้ และถ้าแอปเปิลเป็นผู้พิทักษ์เงียบๆของหัวใจคุณแล้ว ผลไม้ชนิดใดที่เลี้ยงกระดูกสมองและผิวพรรณของคุณพร้อมกันทั้งหมด ผลไม้ชนิดนี้มีเนื้อครีมเข้มข้น และมักถูกเข้าใจผิดมาพูดถึงอะโวคาโดกันบ้างอะโวคาโดไขมันดีที่บำรุงร่างกายคุณในบรรดาผลไม้บนโต๊ะอะโวคาโดโดดเด่น ออกมามันไม่ได้หวานเจี๊ยบ ไม่ได้มีสีสันสดใส และไม่ใช่ผลไม้ที่คุณจะวางไว้ในชามบนเคาน์เตอร์ แต่สำหรับพวกเราที่อายุ 60 ปีขึ้นไปอะโวคาโดไม่ได้เป็นแค่ของกิน แต่มันคือพลังงานสำหรับความยืนยาวความชัดเจน และความแข็งแรงอะโวคาโดมีไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ซึ่งเป็นไขมันที่ร่างกายต้องการเมื่ออายุมากขึ้นไขมันเหล่านี้ไม่อุดตันหลอดเลือดแต่ช่วยปกป้องหัวใจบำรุงสมอง และลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายพวกมันช่วยลดการอักเสบทั่วร่างกายบรรเทาอาการเจ็บปวดในข้อที่เสื่อม และช่วยให้เคลื่อนไหวได้ดีขึ้นสำหรับผู้สูงอายุที่มีโรคหัวใจ หรือพยายามหลีกเลี่ยงอะโวคาโดเป็นตัวช่วยที่เปลี่ยนเกมได้ แต่ประโยชน์ของมันลึกกว่านั้นอะโวคาโดอุดมไปด้วยวิตามินเคซึ่งสำคัญสำหรับความแข็งแรงของกระดูกและป้องกันการแตกหักสิ่งที่เรามักไม่คิดถึงจนกระทั่งเกิดการล้มเตือนให้รู้ว่าเราบอบบางแค่ไหน มันยังให้โฟเลตและโพแทสเซียม ซึ่งช่วยควบคุมความดันโลหิต ปรับการไหลเวียนเลือด และลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมอง และด้วยสารลูทีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังอะโวคาโดช่วยบำรุงสายตาปกป้องการเสื่อมของจุดรับภาพและการสูญเสียการมองเห็นตามวัยนอกเหนือจากวิทยาศาสตร์อะโวคาโดให้ความรู้สึก ที่ไม่ใช่แค่เนื้อสัมผัสแต่เป็นความรู้สึกที่เติมเต็มบางชิ้นบนขนมปังโฮลเกรนช้อนหนึ่งข้างผักสดมันให้ความรู้สึกเหมือนได้รับสารอาหารไม่ใช่ข้อจำกัดในช่วงชีวิตที่หลายอาหารถูกตีตราว่าห้ามกิน อะโวคาโดพูดว่าฉันมาที่นี่เพื่อช่วยไม่ใช่ทำร้าย ดังนั้นในขณะที่คนอื่นตามล่าหาเทรนด์หรือผลไม้ superfruit แปลกใหม่ ผลไม้เขียวครีมชนิดนี้กลับมอบคุณค่าอย่างเงียบๆอย่างสม่ำเสมอ และลึกซึ้ง และถ้าอะโวคาโดช่วยเสริมความแข็งแรงให้กระดูก และความสดใสให้สมองลองจินตนาการถึงผลไม้ที่ไม่เพียงช่วยบรรเทาการย่อยอาหารแต่ยังช่วย ลดการอักเสบทั่วร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณที่คุณรู้สึกเจ็บปวดมากที่สุด ในข้อมาสำรวจพลังการรักษาของมะละกอการมะละกอปาฏิหาริย์ย่อยอาหารและต้านอักเสบในโลกที่เต็มไปด้วยยาลดกรดครีมทาข้อและอาหารเสริมมากมายง่ายที่จะลืมว่าบางครั้งการบรรเทาที่ทรงพลังที่สุดมาจากสิ่งที่ง่ายที่สุดมะละกอซึ่งมีเนื้อทองนุ่มและรสหวานแบบเขตร้อนไม่ใช่แค่ของหวานที่อร่อยแต่มันคือผู้รักษาธรรมชาติโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงวัยเมื่อเราแก่ตัวลงระบบย่อยอาหารจะ อ่อนไหวมากขึ้นอาหารที่เคยย่อยง่ายกลับทำให้ท้องอืดไม่สบายหรือกรดไหลย้อนแต่ในมะละกอมีเอนไซม์ธรรมชาติชื่อพาปิเอนที่ช่วยร่างกายย่อยโปรตีนอย่างอ่อนโยนลดภาระของระบบย่อยอาหารสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาการย่อยอาหารช้าท้องผูกหรือผลข้างเคียงจากการใช้ยาระยะยาวมะละกอไม่เพียงให้ความสบายแต่ยังช่วยบรรเทานอกเหนือจากประโยชน์ย่อยอาหารมะละกอยังอุดมด้วยวิตามินซีวิตามินเอและวิตามินอีซึ่งเป็นสารอาหารที่รู้จักกันดีในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันปกป้องผิวพรรณและต้านการอักเสบซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญ ของโรคเรื้อรังอย่างข้ออักเสบและโรคหัวใจสำหรับผู้สูงอายุที่มีอาการข้อแข็งการอักเสบหรือภูมิคุ้มกันอ่อนแอมะละกอทำงานเงียบๆเบื้องหลังเพื่อฟื้นสมดุลและลดความเสียหายเงียบๆที่เกิดขึ้นภายในร่างกายทุกวันเนื้อมะละกอเนียนนุ่มรสชาติอ่อนโยนและผลของมันลึกซึ้งไม่ต้องปรุงไม่ต้องเตรียมไม่ซับซ้อนแค่เพียงไม่กี่ชิ้นต่อวันก็ช่วยสนับสนุนร่างกายจากภายในสู่ภายนอกมะละกอไม่ใช่แค่ของกินแต่มันเตือน ให้เรารู้ว่าการรักษาไม่จำเป็นต้องมาในขวดยาบางครั้งมันมาพร้อมกับห่อหุ้มของธรรมชาติพร้อมเสิร์ฟแก่ผู้ที่แสวงหา ความสุขภาพแทนการแก้ไขด่วน และตอนนี้เมื่อเราได้สำรวจผลไม้ที่ช่วยบำรุงสมองเสริมสร้างหัวใจฟื้นฟูกระดูก และบรรเทาการย่อยอาหารคำถามก็คือจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคุณนำตัวเลือกเหล่านี้มารวมกัน คุณจะเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้เป็นวิถีชีวิตประจำวันอย่างง่ายๆที่ปกป้องอนาคตของคุณได้อย่างไร ทีละคำกัดทีละคำกัดมาค้นหาคำตอบกันสุขภาพของคุณอยู่ในมือของคุณทีละคำกัดเมื่อเราก้าวเข้าสู่บทสุดท้ายของชีวิต มีความจริงเงียบๆที่ยิ่งชัดเจนขึ้นทุกปีเราไม่สามารถประมาทสุขภาพได้อีกต่อไปอาหารที่เคยกินโดยไม่คิดมากอาหารที่เราเติบโตมาร่วมเฉลิมฉลอง หรือกินด้วยนิสัยกลับกลายเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญทุกคำกัดนำมา ซึ่งการเยียวยาหรือเพิ่มภาระให้ร่างกายแต่มีความหวังเสมอ ไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเลือกทางที่ดีกว่า และบางครั้งการเลือกที่ดีกว่า ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงมากมาย หรือยากเย็นมันง่าย เหมือนหยิบบลูเบอร์รี่แทนผลไม้อบแห้งหยิบแอปเปิลแทนขนมหวานที่มีน้ำตาลหั่นอะโวคาโดแทนในขนมปังใส่มะละกอในอาหารเช้า แทนการพึ่งพายาเลื่อนเวลาการตัดสินใจเล็กๆเหล่านี้ที่ทำซ้ำทุกวันเริ่มสร้างสิ่งที่ทรงพลังหัวใจที่แข็งแรงสมองที่แจ่มใสข้อที่มั่นคงการย่อยอาหารดีขึ้น และที่สำคัญที่สุดความรู้สึกควบคุมสุขภาพของตัวเองได้นั่นคือของขวัญที่ควรรักษาไว้เราต้องยอมรับด้วยความสงบและปัญญา ว่าไม่ใช่อาหารทุกชนิดจะเหมาะกับเราอีกต่อไปผลไม้บางชนิดแม้ว่าจะเป็นธรรมชาติ และเคยมีประโยชน์อาจกลายเป็น สิ่งที่ทำร้ายระบบร่างกายที่แก่ตัวลงแล้วส้มโอกล้วยเชอรี่ผลไม้อบแห้งพวกมันไม่ได้ชั่วร้ายแต่ต้องระมัดระวังต้องคำนึงถึงยาที่ใช้ระดับน้ำตาลในเลือดไตและสภาพร่างกายแต่ละบุคคล การตระหนักรู้ไม่ได้หมายถึงความกลัวแต่มันคือความเป็นผู้ใหญ่คือความเคารพต่อร่างกายที่พาเรามาจนถึงวันนี้ขอให้เป็นคำเตือนว่าไม่ใช่สิ่งที่คุณไม่ได้แต่คือสิ่งที่คุณยังมีอยู่มากมายธรรมชาติ ให้ผลไม้รักษามากมายที่เราต้องเลือกด้วยความตั้งใจ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอายุ 60 70 80 หรือ มากกว่านั้นโปรดรู้ไว้สุขภาพของคุณไม่ได้อยู่ข้างหลังแต่เป็นปัจจุบันในทุกมื้ออาหารในทุกการเลือกผลไม้ที่คุณต้อนรับเข้ามาในชีวิตมากกว่าอาหารพวกมันคือคู่หูแห่งความยืนยาวคือผู้ปกป้องและการแสดงความเคารพต่อตัวเองในทุกวันและเมื่อคุณดูแลร่างกายด้วยความรู้และความรักแบบนี้คุณไม่ได้เพิ่มปีในชีวิตแต่คุณเพิ่มชีวิตในปีที่เหลือเพราะคุณสมควรแก่การแก่ตัวด้วยความแข็งแรงมีเกียรติและความสุขทีละคำกัดยังมีสติบทเรียนเหล่านี้มีไว้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คุณใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และนั่นคือบทเรียนสำคัญทั้ง4ผลไม้มหัศจรรย์ ที่ช่วยดูแลหัวใจสมองกระดูก และระบบย่อยอาหารให้แข็งแรงยืนยาวเมื่อคุณได้รู้จักคุณประโยชน์ของแอปเปิลอะโวคาโดมะละกอและบลูเบอร์รี่กันไปแล้วคราวนี้ผมอยากรู้ว่าคุณผู้ชมได้เรียนรู้อะไรจากคลิปนี้บ้าง แชร์ให้ผมทราบใต้คอมเมนต์เลยครับว่าผลไม้ชนิดไหนที่คุณรู้สึกว่า น่าจะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันและคุณตั้งใจจะใช้ประโยชน์จากมันอย่างไรบ้างการแลกเปลี่ยนไอเดียและประสบการณ์ของคุณไม่เพียงแต่ช่วยเติมเต็มความรู้ให้กับเพื่อนๆในชุมชนฉลาดในวัยชราแต่ยังเป็นแรงบัน ดาลใจให้ทุกคนเห็นว่าการดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องยากหรือไกลตัว ก่อนจากกันอย่าลืมนึกถึงสุขภาพในทุกมื้ออาหารและเลือกผลไม้ที่เหมาะสม เป็นเพื่อนร่วมทางในการดูแลร่างกาย เพราะทุกคำกัดที่คุณเลือกคือการลงทุนให้ชีวิตยืนยาวอย่างมีคุณภาพผมขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม จนจบและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณ